สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าว สิบนาฬิกานะคะ โดยทหารในแต่ละพื้นที่ค่ะมอบสิ่งของอุปโภคบริโภครวมทั้งหน้ากากอนามัยนะคะ พร้อมกับให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด โดยกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีจัดกำลังพลชุด ArmyDelivery ขับขี่รถจักรยานยนต์บรรทุกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้ง รวมทั้งหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและขนมขบเคี้ยว ไปมอบให้กับเด็กๆ และประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนริมทางรถไฟ เขตเทศบาลนครนครราชสีมา เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายหลังหลายครอบครัวได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ นอกจากนี้ยังรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีความตระหนักในการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน การเว้นระยะห่างทางสังคม และหมั่นล้างมือบ่อยๆ ลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเชื้อโรคต่างๆ รวมทั้งเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกด้วย